เพราะน้ำมันไหลแรงกลางวันตอนเนี้ยกลางวันแรงมากเลย
แบตเต็มไหมพี่
เดี๋ยวเช้าค่อยซื้อมาใส่ไง แม่งโคตรสว่างเลยอันนั้นฉายทีเดียวแบบจะเลยอ่ะ
ไปทำอะไรไปทำอะไรออกมานี่เร็วๆ ไป เข้ามานี่ เข้าบ้าน เข้าบ้าน
นู่นเลยตรงหน้าวัดอุทยาน น้ำมันไหนครับ
เดี๋ยวเลย
เฮ้ยไม่เอาเรือไปเอารถไป
เอารถไปเลย ตกปุ๊บกลายเป็นเรือปั๊บ
เฮ้ยดีเลยแหมทำอ่ะ
ได้ราคา 200เหรอ
สามเลยครับ
สามเมื่อพี่ลง
พี่แล้วก็ อุ้ย
โอ้ไปถึงนู่นเลยเหรอพัทยา
วิ่งเรือไปนี่หรือไปเอารถไป
เอารถไป
รถไหนเนี่ย
เอาแล้วไม่ได้เอาเรือมา
เอารถไปครับ
ไปเช่าเรือลงนู้นอะไร
หมดเลยนะเปล่าเอาล่าเนี่ยเอารถเนี่ยเอาเรือขึ้นรถ
เรืออะไร
เรือเราเนี่ยเอายกขึ้นรถ
เรืออะไรเรือ
ไปก็เรือไป พี่ลองดูไฟฉายมันมีอีกอันนึงอะอยู่ตรงไหนนั่นน่ะ
นี่ไงไฟหัวอยู่
น่าเห็นท้ายนั่นน่ะแดงๆนั่นน่ะ อยู่ท้ายน่ะ
เห็นอยู่
แล้วมันไม่ได้ชาร์จด้วย
เอาพอแบบเปิด
เข้าไปเอาเชือกเขาไว้
มันโดดทีตัว5 โลเงี้ยอยากได้ที่หายเลยอ่ะถึงก็จอดเรือแล้วตีเบ็ดเลย ไม่ได้ตัวมันลงไปแล้ว
หาร้านเคลือบคันที่ตกไปเนี่ย หัว
ที่เกี่ยวปลาเราจะตก
ล็อก อี
ปลาอีแป้น วิธีตกปลาแป้นนะครับ เกี่ยวแบบนี้
ไอ้ร้านอีป๊อกอ่ะมันส่งไอ้นี่ให้ใครทำคันวะ ไอ้
ผัวมัน
มันเอาไปส่งให้ใครไม่รู้
เลย ทำอยู่หลังร้านอ่ะ
เอามันบอก
ทำเลซิ่นอ่ะ
เดี๋ยวผมจะซื้อมาทำเองแล้วซื้อแท่นมาไว้ทำเอง คันกุ้งพันไกด์ใหม่คันผมแม่งเริ่มไปหมดแล้ว ยิ่งไอ้คันบิ้วคันตีเหยื่อปลอมก็ไปหมดแล้ว
โดนแน่เลย โดนสมองตัวเอง ไม่มีแนวไม่มีแนวกูไม่เข้าแนว ลมไม่แรงกูไปอะไรไม่แรงเหี้ยอะไร เออน้ำไหลแล้ว เออแค่นี้ เออ ให้มันเอามาแบบเดี๋ยวเสียใหญ่โตอีกไม่เอาผมไม่คุ้มผม
เล็กไปไหม ตัวมีสองตัว
เสียเยอะ
ถ้ามันตัวเล็กก็เกี่ยวตัวปลาตัวเลย
มือ ติดไหม
โอ้
ติด
อยู่ไม่เอาถ่าย
หายแล้วไป
ไปเดี๋ยวไปหน่อยไปตามไป
ป้าโอ้ยเหี้ยตัวเท่ามือ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆเดี๋ยวเรือพังเลยเรื่องไม่อะไรหรอก
แม่งสะดุด เรือแม่งโง่กูดี
หมายยิ่งเก่าๆอยู่ มาครับตัวมาแล้วครับมาแล้วครับตัวแรกครับ ปลากุเลา
ไม่เอาอะไรช้อน
กุเลาวะใช่อะ
เรานี่
กุเลาอ่ะ
เรา
เออกุเลาเรามานี่เลยมานี่เลย
พัน กันนี้พัน
เอ๊ะ ชิบหายแล้ว
ไปสอง
เรากินหมึกกินหมึก ยกมายกมามาข้างเรือนี่ยกเอง
เดี๋ยว
มานี่มานี่ยกมานี่
เพิ่งมันพันนี่
ไอ้ที่ช้อนไหนวะที่ช้อนอ่ะ
พั
เดี๋ยวสวิง
ตัวหญิงตัวหญิงนี่ตัวหญิง
เหี้ย คนถ่าย คนถ่ายจะตกเรือตาย
เดี๋ยวพี่ให้ผมรอก่อนนะอย่าเพิ่งพอนะ
เอาหัวมาเอาหัวมา
ถึงพันสายนี่
มา
คันนั้น
มาแล้วครับคุณพ่อ
ลอย <laughs>
โอ้ย
ประเดิมประเดิม
ของพี่นะตัวเนี้ย รู้เรื่องนะ ยึดไปก่อนเลย
ใครยึด
เมียพี่
เอ้ย
กดถ่ายยัง
เดี๋ยวพี่เขากดถ่าย โอ้ตัวแรกเดี๋ยวจะส่งให้เขาดู
ส่งมาเลย
ส่งมาให้ในเพจดู
เดี๋ยวดิพี่
ไฟพี่มันส่องมา ไฟพี่ก่อน
นี่ครับ
ไม้
น้ำเค็มไว้ก็ยังดี
โทรศัพท์ไม้ก็
เดี๋ยวครับโทรศัพท์แม่งไปปิดไปก่อนเลย ขอรูปก่อน เห็นไหมพี่อุ้ยอุ้ยดึงดิน
เออ
เละละ
ได้ป่ะ
ได้ได้
ไอ้ทางนู้นเละละ
ครีมหน่อยอ๋อครีม อยู่ตรงนั้นน่ะ
เกี่ยวกดมาแล้ว
เนี่ย
ไม่ใช่ไอ้ตัวครีมเหลืองๆอยู่งั้นน่ะหน้าปากยาวๆเห็นป่ะ เอออันนี้ใช้ไม่เป็น
น้ำมันเต็มเลย
ไม่อยากจับเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไร
เหยื่อหมึกตาย
หมึกสด พี่บอกหมึกตายแต่เขาก็ซื้อจากตลาดมาตก
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้หมึกตลาดมาตกไม่ได้
แต่กูเราซอกฝั่งเนี้ยผมบอกให้ไม่เหมือนอาหารอาหารจะไม่เหลืองนะ
หน้าตัวขาวอ่ะ
ตรงนี้เหลือง อืม ช่วงแนวไม้แถวเนี้ย
เอา
ขนาดหัวเขายังแนวไม้ยังเหลืองเลยนะ
เหลืองเหมือนนี้อีกนะ สีทองเลยอ่ะ
อืม
ความจำกัด
วันนี้ของไม่ครบแต่ก็จัด2ยกไปแล้วครับ ตัวแรกเป็นไง
นี่ประมาณโลกว่า โลนึง โลหน่อย
โลกว่าโลครึ่งได้
โลหน่อย
เมียผมยังชอบเลย
น่าจะโลครึ่ง
เมียเอาหมดอะ
ทำอะไรรอบแรกก็ทราบหรือทำอะไรปลาเค็มเหรอ
ฮะ
เมื่อวาน
ไอ้สากอะ
ไอ้กูเราอ่ะ
กูเราอะ
เออ
วันนี้เหรอ
เออวันนี้
ยัง
เช้า
อยู่ตู้เลย
ยังไม่ทำเค็ม
ทำแล้วแต่ยังไม่ใส่เกลือ
อ๋อ
เมียบอกเอามาอีกนะ
gripper ไม่มีนะ
กูเราว่ามันเอา
gripper ไม่มีนะ
กิปเปอร์ตัวง่ายนะ
ไอ้ส่งไอ้สากก็ไม่ต้องเอามาให้เลยไม่เอา
ตัวจับปลานะ
แจกข้าง
อ่า
บ้านหมดเลย
มีมั้งอยู่ในเรือนั่นแหละอยู่ไหนไม่รู้
ตัวจับอะ
เออ
อยู่ในกล่องเบ็ด
นั่นแหละ
นะโอ้ยไม่ได้ขึ้นมานี่
ไม่เอาขึ้นมา
ดีมาก
เนี่ยสับประหลาด
หวานน้อยยังไม่
ลงถังเลย
เฮ้ยพี่เอาลงถังแต่แล้วพี่ปลดตรงนู้นให้ผมด้วย
<laughs>
ไม่ลงมา
เอานี่ยกโชว์ดิจะถ่ายรูป
จะยกโชว์อีกแล้วพี่เอา
โชว์
ไม่ต้องเห็นหน้ามันนะแม่
โอ้ติดบอกติดบอก เอาออกไป
แม่งขายโอนตินอ่ะกาแฟไข่ลวกอ่ะ นู่นเลยนู่นเลยไกลๆนู่นอ่ะ
ยังไงโป๊ะอยู่นู่นนี่
โอ้เก่าอ่ะ แล้วเลยว่าจะขึ้นอัพมันก็อัพจากตรงนี้ไปเลยเจ้าก็จะบอกเลย หัวเขาเป็นไง ขึ้นสูงกี่เมตร
ว่างแดกไป
วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
ผมขับมอเตอร์ไซค์ผมขับเร็วจริง แต่ถ้าเกิดว่าไปขับรถยนต์ขับอย่างนี้ไม่ค่อยไหว เพื่อนบอกว่าไอ้เหี้ยมึงขับรถพวก ออกทริปพวก KR พวกอะไรเหี้ยกูเห็นขับเร็วจังทำไมรถยนต์มึงขับอย่างกระเต่าเลย
ไปไวถ้าไปไวมาก เป็นฝูงใหญ่ๆมาทีก็สวย มากอะไร20 กว่าตัวเนี่ยสวย
ไม่กินไว้นกตัวนี้ ให้เอาชิบหาย
ไว้ที่เขาให้อาหารปลาโลมาอยู่แป๊บนึง
ให้หานกแทน
ให้นกมากินนี่แหละพี่โอ้
นั่น
แต่ถ่ายรูปตอนมันตัวตีโลมา
เยี่ยมไหมไม่รู้ เรามาเริ่ม เดี๋ยวมันก็วนกลับมา
เรียกพี่เรียกมันไม่โดนเรียกพี่มันไม่โดน หมดแดง
เฮ้ยยังมีเยอะอย่าเพิ่งไปไหน
หายไปไหนแล้ววะ ถ้าเรามีเรือลากนะมันจะตามเรือเราเว้ยเรือลากหอยอย่างเงี้ยมันจะตาม
เอาแป๊บมาเป็นฝูงเลยเนี่ย
อะ
ดูว่าแป๊บมาเป็นฝูงมันเหมือนมันจะรู้เลย
นกกันนะ
โลมาไม่เอาเล่นนกแทนแล้ว
เอาแต่ของเขาสิเนี่ย
นี่ยังมีเยอะ
โอ้มาไหนแล้ววะเนี่ย
มันรู้ไง
ไว้ให้อาหารปลาอาหารนกปลามาบอกให้ มาบอกประมาณ3-4 โลอ่ะไม่ให้ปลาโลมา
โลมาหายไป เอานกแทน
เรือมันไล่ตามหมดที่ออกจากปลาแล้วโต ไปนอกนะกูบอกได้ตัวเก่ง ตัวให้มันออกมาเนี่ย
ไป